สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้ววันนี้อ้อยก็มีสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำ คลิปที่แล้วนะคะ อ้อยเคยทำเรื่องกรุงไทยใจป้ำไปแล้ว มีเพื่อนๆถามว่าสมัครอย่างไร และคลิปนี้นะคะ อ้อยจะพาไปดูวิธีการสมัครง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กสวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับช่อง สินเชื่อ เงินกู้ เงินด่วน กรุงไทยใจป้ำนะคะ เป็นบริการกู้เงินด่วนออนไลน์ กับสินเชื่อเงินด่วนอนุมัติเร็ว เป็นเงินกู้ฉุกเฉิน วงเงินสูง อนุมัติไว ผ่อนชำระเบาๆ ไม่ต้องมีหลักหรือคนค้ำประกัน สมัครสินเชื่อออนไลน์ง่ายๆ ผ่านกรุงไทยเน็กผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงไทยนะคะ รายได้ 15,000 บาทขึ้นไปก็สามารถกู้ได้ ผ่อนหมื่นละ 10 บาทต่อวันเท่านั้น กู้ง่ายได้ทุกอาชีพ คือกู้ง่ายเนี่ยเรายื่นเอกสารง่ายๆ แต่อยู่ที่ว่าเพื่อนๆแต่ละคนจะมีเกณฑ์ตรงตามที่ธนาคารกำหนดหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรืออาชีพอิสระ ก็สามารถยื่นกู้กรุงไทยใจป้ำได้ ที่สำคัญกู้ง่ายผ่านแอปพลิเคชัน ถ้าเพื่อนๆสนใจดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และทำตามได้เลยค่ะ ขั้นตอนการสมัครสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำบนกรุงไทยเน็กเริ่มแรกนะคะให้เราเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้เรียบร้อย และกดไปที่คำว่าบริการ 2. กดสมัครสินเชื่อ 3. กดแสดงผลิตภัณฑ์และคำนวณผ่อนชำระ ถ้าเพื่อนๆทำตามไม่ทันให้กดหยุดได้นะคะ 4. ระบุอาชีพและเงินเดือน วงเงินที่ต้องการขอ และเลือกจำนวนเดือนที่ผ่อนจ่ายตามที่ต้องการ 4.1 กดยอมรับข้อตกลงข้อมูลผลิตภัณฑ์ และตัวอย่างการคำนวณสินเชื่อ เพื่อดำเนินการต่อ 4.2 อ่านรายละเอียดข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้เลย 5. เข้าสู่หน้าข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เฉพาะที่ทำงานเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆต้องการแก้ไขเบอร์โทรและอีเมล สามารถเข้าไปที่ Setting ของกรุงไทยเน็กข้อมูลส่วนตัวที่เหลือเพื่อนๆต้องติดต่อสาขาเพื่อทำการแก้ไข หลังจากนั้นให้กดถัดไป 6. กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ตอบคำถามเรื่องการมีสินเชื่อส่วนบุคคลกับสถาบันการเงินอื่น และกดดำเนินการถัดไปได้เลยค่ะ 7. เข้าสู่หน้ายืนยันข้อมูล เพื่อนๆสามารถตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลส่วนตัวในส่วนที่ต้องการได้เลย หลังจากตรวจสอบเสร็จให้กดยืนยัน เพื่อดำเนินการต่อในการส่งใบสมัครขอสินเชื่อ 8. เข้าสู่หน้าการให้ความยินยอม Model Consent เลื่อนเพื่ออ่านรายละเอียดความยินยอม เลือกให้ความยินยอม กดที่คำว่ายืนยัน และกดดำเนินการ 9. เข้าสู่หน้าให้การยินยอม เลื่อนลงมาด้านล่าง และกดยืนยัน กดต่อไป 10. ใส่รหัส PIN เพื่อยืนยันการให้ความยินยอม และส่งใบสมัครการขอสินเชื่อ รหัสตรงนี้ก็เป็นรหัสที่เพื่อนๆใช้ปลดล็อกการเข้าแอปพลิเคชันกรุงไทย Next 11 แสดงสถานะการสมัคร 12 กดปุ่มขยายเวลา อัปโหลดเอกสาร และดูเอกสารและกดอัปโหลดได้เลย 13 เลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อดูรายละเอียดเอกสารที่ต้องการอัปโหลด หลังจากนั้นให้ทำการอัปโหลดเอกสารที่ธนาคารกำหนดผ่านหน้าแอปพลิเคชันกรุงไทย Next 14 แสดงผลใบสมัครสำเร็จก็กดปุ่มเสร็จสิ้นได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้การสมัครก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเพื่อนๆได้รับการอนุมัติวงเงินสินเชื่อ จะต้องทำขั้นตอนดังต่อไปนี้ เดี๋ยวอ้อยจะทำให้ดูเลยนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้รับวงเงินสินเชื่อเป็นที่เรียบร้อย เราก็เข้ามาตรวจเช็คสถานะการสมัครนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นคำว่ายอมรับข้อเสนอเรากดได้เลย ต่อมานะคะให้เราเลือกรับเงินสินเชื่อและผ่อนชำระก็เลือกวันที่ผ่อนชำระได้เลยนะคะ และกดยืนยันข้อมูล ต่อมาเราเลื่อนอ่านสัญญานะคะให้ครบ พอเราอ่านสัญญาครบแล้วให้กดปุ่มยอมรับในเงื่อนไขสัญญา เป็นปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างนะคะ ต่อมาเนี่ยเราจะต้องใส่รหัสเพื่อปลดล็อกแอปพลิเคชัน และเลื่อนเพื่ออ่านรายละเอียดว่าเราเนี่ยได้ลงนามในสัญญาสำเร็จแล้วได้รับเงินเท่าไหร่ และจะต้องชำระกี่งวด งวดละกี่บาท และก็จะบอกอัตราดอกเบี้ยในหน้านี้ด้วย พอเราอ่านเสร็จเรียบร้อยเลื่อนมาด้านล่างนะคะ เราก็กดเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้นะคะ สถานะการสมัครเนี่ยก็จะขึ้นว่าสินเชื่อพร้อมใช้ และธนาคารก็จะโอนเงินเข้าบัญชีที่เพื่อนๆเลือกไว้ตั้งแต่แรก เป็นยังไงกันบ้างคะ ง่ายใช่ไหม การสมัครง่ายเสมอ แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ที่ข้อกำหนดของธนาคาร ถ้าสงสัยเราจะต้องโทรถามทางธนาคารเพิ่มเติม ถ้าเพื่อนๆสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามได้เลย แต่ถ้าอยากคุยกับทางธนาคารโดยตรง เพื่อนๆสามารถโทรได้ที่เบอร์ 02 17 ตัว หรือ 086217 ตัว หรือจะเข้าไปที่สาขากรุงไทยได้ทั่วประเทศไทย ถ้าเพื่อนๆที่เคยสมัครผ่านแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้อ้อยขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ